ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถค่ะ ขออภัยที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อยู่ทางสถานีปลายทางค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี ชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ
นี่นี่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีแก๊งเมื่อกี้นี่ขบวนนี่เหงาเลย เห็นดูสองสามตู้หลังนี่ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลย เขานอนหัวหิน
หัวหิน มีงานที่ชะอำไหมอ่ะ ไองานกินหอยดูนกตกหมึกอะไรนะ
เออใช่เขามีงาน